เออ คุณคะ คุณทำเงินหล่นนะคะ คุณทำเงินหล่นนะคะ คุณคะ เออคุณคะ คุณหยุดก่อนค่ะ คุณทำเงินหล่นนะคะคุณคะ คุณคะ คุณทำเงินหล่นนะคะคุณหยุดก่อน คุณหยุดก่อนค่ะ คุณทำเงินหล่นนะคะคุณคะ เงินคุณหล่นนะคะคุณ คุณคะ หยุดก่อนค่ะคุณเงินคุณหล่น คุณหยุดก่อน คุณทำเงินหล่นนะคะคุณ เดี๋ยว คุณทำเงินหล่นนะคะเอ้า ตามทันสักที คุณน่ะทำเงิน
เฮ้ย มึงคิดทำอะไรของมึงอะ
เรื่องของผัวเมีย เสือกอะไรด้วยวะ
มึงวางของลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
อีนี่วอนตีนซะแล้วมึง มึงเป็นใครวะ มายุ่งเรื่องผัวเมียเขา
ผัวเมียงั้นเหรอ พูดดิ
ใช่ครับ เมียผมเมามากช่วงนี้ ไม่กลับบ้านมา 2-3 วันแล้วอะผมก็เลยมาตามกลับบ้าน
โกหกไม่เนียนเลยนะ เท่าที่ผมรู้อ่ะ ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เขาโสดนะ ไหนจู่ๆมาเป็นเมียคุณซะงั้นอ่ะ
ปล่อยไว้ก่อนเถอะมึง
มึงหนีไม่พ้นหรอก กูถ่ายคลิปส่งตำรวจเรียบร้อยแล้วเว้ย ค่อยๆนั่งนะครับ นี่กระเป๋าครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คราวหลังอ่ะคุณก็ระวังตัวไว้ด้วย เดี๋ยวนี้ มิจฉาชีพมันมาในทุกรูปแบบ
ค่ะ
งั้น เดี๋ยวผมโทรเรียกรถพยาบาลให้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ฮัลโหลครับ ตอนนี้มีคนถูกทำร้ายที่หลังบริษัทพี่น้องไทยอะครับ ช่วยส่งรถพยาบาลมาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แล้ว คุณยิ้มอะไรอ่ะแปลกๆ
อ๋อ
เฮ้ย นี่มันผู้ชายที่ทำร้ายฉันนี่ แต่ก็ดีเหมือนกันค่ะ เขาคงไม่มีโอกาสได้ไปทำร้ายใครแล้ว ขอบคุณนะคะ